โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ถนนท่าดินแดง ถนนเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยร้านอร่อยระดับตำนาน เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่า พิธีกรของเราจะพาไปกินเมนูที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ที่ร้านไหนกันบ้างครับ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าถนนท่าดินแดงนี้มีร้านระดับตำนานอยู่มากมาย หลายคนขับผ่านอาจจะไม่เคยรู้นะครับ และนี่ก็คือปอเปี๊ยะสดเฮียชัยครับผม นี่คือคุณอิ๋วนะฮะเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็ป๊าป๊ามาม้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณอิ๋ว
สวัสดีค่ะ
นี้ ผมมากับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ วันนี้เราจะมาชิมอาหารที่สุดโลกเมนูเป็นไงฮะ
ของเราก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดเฮียไช้ท่าดินแดงค่ะเราเปิดมาประมาณ70กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นอากง
70ปีเลยครับ
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นจักรยานคันเล็กๆเนี่ยค่ะต่อท้ายแล้วก็ตะเวนขายอยู่แถวละแวกท่าดินแดงแถวเนี้ยค่ะ
ตอนยุคนั้นนี่ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
กี่สตังค์นะคะ
แรกๆชิ้นละบาทนะครับผม
โอ้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะ
นี่คือ2ธรรมดา2ชิ้น40 บาทพิเศษ3ชิ้น60
ค่ะ
บาท
ค่ะ
แต่พูดเลยว่ารสชาติเกินราคา ถ้าที่นี่มาที่ท่าดินแดงมาร้านระดับตำนานที่นี่ต้องมาเจอปอเปี๊ยะสดเฮียชัยครับผม
ค่ะ
อยากจะทราบถึงสูตรที่นี่สูตรมันมีอะไรที่มีความแตกต่างระหว่างปอเปี๊ยะสดที่นี่กับปอเปี๊ยะสดที่อื่นครับ
ค่ะก็ของเราเนี่ยจุดเด่นของเราก็อยู่ที่น้ำราดนะคะน้ำราดของเราตัวเนี้ยไม่มีผงชูรสเลย100%ค่ะแล้วก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมโบราณตั้งแต่รุ่นอากงคือทุกอย่างคงเดิมทุกอย่างเดิมมาตั้งแต่รุ่นอากงเลยค่ะ
น้ำราดใช่ไหม พี่อิ๋วครับอยากถามถึงพวกวัตถุดิบต่างๆด้วยครับแบบว่ามีวิธีการเลือกสรรหรือว่าการเตรียมยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะปอเปี๊ยะสดเนี่ยนอกจากตัวน้ำราดที่เป็นสูตรของเราเนี่ยก็คือในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็มีความสำคัญมันต้องสดต้องใหม่มันจะได้ขึ้นชื่อว่าปอเปี๊ยะสดนะคะผักเนี่ยผักทุกผักก็ต้องซื้อสดทุกวัน
ทุกวัน
น้ำราดเนี่ยทำสดทุกวัน บอกตรงว่าต่อให้วันไหนเหลือ
ครับ
ก็ไม่เก็บค่ะทิ้งหมด
ไม่เก็บทิ้งหมดนะฮะแล้วอย่างแป้งเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ แป้งนี่ก็ทำสดเหมือนกันค่ะ
ทำสดเหมือนกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมคือปอเปี๊ยะสดเฮียชัยครับผมใครที่ผ่านมาท่าดินแดงนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดต้องมาชิมที่นี่ให้ได้เลยนะฮะ แล้วผมก็ได้แล้วนะครับผมปอเปี๊ยะสดนะฮะแต่กินปอเปี๊ยะสดอย่างเดียวก็กระไรอยู่ฮะต้องมีอุปกรณ์พิเศษครับ ครับผมต้นหอมฮะ โอเค ดูซะก่อนนะครับ เนื้อแน่นมากนะฮะ เหมือนที่ไมเคิลว่าไว้ อย่างเดียวพอ <laughs> อร่อยมากมีต้นหอมมาตัดเลี่ยนมีพริกมาตัดเลี่ยนแล้วด้วยความที่น้ำราดนี่คือเป็นเอกลักษณ์มากๆคือน้ำราดแป้งผมชอบแป้งมากเลยครับแป้งนุ่มมากแล้วก็เนื้อแน่นมากกินแล้วกลมกล่อมมากๆเลยจนทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะซื้อกลับบ้านสัก 2-3 กล่อง ขอชิมอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับ ไส้แน่นมากเลยในไส้นี่ปกติพวกปอเปี๊ยะสดนี่มันใส่อะไรบ้างครับ
ก็จะมี
มีกุนเชียง
กุนเชียงมีหมูตั้ง
มี
แตงกวาเต้าหู้แล้วก็ถั่วงอกค่ะ
แตงกวา ถั่วงอก
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊ามาม่าครับพี่อิว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาชิมร้านนี้ปอเปี๊ยะสดเฮียไช้ถ้าเกิดว่า แฟนๆรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกอยากมามีอะไรแนะนำไหมครับการมาถึงเดินทางมายังไงจะเจอที่นี่ยังไง
ค่ะ ค่ะก็ร้านเรานะคะจะตั้งอยู่ที่หลักก็คือที่ตลาดท่าน้ำท่าดินแดงแล้วก็ในส่วนของจะมีวิ่งตามออฟฟิศแล้วก็ออกงานอีเวนต์ตามห้างด้วยค่ะ
ครับ นี้ก็น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามเซเว่นเลยค่ะเข้ามาจากหน้าปากซอยอยู่ขวามืออยู่ต้นทางค่ะหาไม่ยาก
ใช่ รู้พิกัดแล้วนะครับผมอย่าลืมนะฮะมาเชิญชิมได้นะครับผมที่ปอเปี๊ยะสดเฮียชัยครับผมเดี๋ยวเราไปเดินทางชิมกันต่อดีกว่าขอบคุณนะครับวันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าจะพูดถึงหนึ่งเมนูนะฮะที่พูดเลยว่ามาที่ท่าดินแดงแล้วเนี่ยจะต้องมาโดนนะฮะก็คือเมนูห่านพะโล้นั่นเองนะครับซึ่งที่นี่คือร้านฉั่วเจียบง้วนสำหรับเจ้าของร้านคือพี่หน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาชิมห่านพะโล้กันนะฮะเริ่มต้นเลยก็คือ เมนูเหล่านี้เป็นเมนูที่ พี่หน่อยเลือกคัดสรรมา
ใช่เมนูหลักของทางร้านส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
เนื้อห่านพะโล้
เนื้อห่านพะโล้นะครับ
ค่ะ
นี้เป็น
แล้วก็ต้มผักจับฉ่าย
ต้มผักจับฉ่าย
แกงจืดมะระ
แกงจืดมะระ
แล้วก็ขาห่านน้ำแดง
ขาห่านน้ำแดงสำหรับร้านนี้นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็ถ้า นับรุ่นนะคะก็รุ่นที่3ก็ร่วมประมาณ80-90 ปีแล้วค่ะ
80-90 ปีแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ตั้งแต่อากงอะค่ะ
แต่ก็คือเริ่มต้นก็คือทำห่านพะโล้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่รุ่นสู่รุ่นนะคะน้ำพะโล้เนี่ยก็มาตกทอดมาจากอากงเรื่อยมาเลย
โอ้โหหมักมาตั้งแต่ตอน90 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ผม
ไม่ได้ทิ้ง
พูดเล่น
<laughs> ไม่ได้ทิ้งเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ทิ้งอ่ะจริงมันนี้จริงปะเนี่ย
จริงจริง
โอ้โหนี่เหมือนแบบเมนูญี่ปุ่นเลยนะที่แบบ
ก็คือเหมือนกับว่าหัวเชื้อ
หัวเชื้อเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็คือต้มไปเราก็ตักใช้ไปเรื่อยๆทุกวันเราก็มีการเติมเครื่องเติมน้ำหล่อเลี้ยงไปเรื่อย
สุดยอดเลยนะครับผมถือว่าเป็นการรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษส่งทอดมาได้อย่างดีงามนะฮะและก็มาเป็นเมนูเซตนี้นะครับ
ๆใช่
เคล็ดลับความอร่อยของร้านฉั่วเจี๊ยบง่วน คือต้องพิถีพิถันทุกรายละเอียด จะใส่ใจในการคัดเลือกวัตถุดิบ มีฟาร์มเลี้ยงห่านที่ผูกพันกันมานาน ระยะเวลาการเชือด 120-125 วันเท่านั้น มีสูตรอาหารเฉพาะในการเลี้ยงห่าน และสุดยอดเคล็ดลับก็คือ น้ำพะโล้ที่ใช้เคี่ยวห่าน เป็นน้ำพะโล้ 90 ปี ที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นทวด ไม่มีการเทน้ำพะโล้ทิ้ง ทุกครั้งที่เคี่ยว จะเหลือหัวเชื้อไว้ เพื่อต้มในวันถัดไป เติมน้ำเติมเครื่องยาจีน ใส่ห่านลงไปต้มทำแบบนี้เรื่อยมาครับ เป็นหัวเชื้อที่ต่อยอดความอร่อยจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นความอร่อยและมีเสน่ห์นี้ ยากที่จะมีใครเลียนแบบได้นั่นเองครับ
ถามว่าเมนูเซตนี้มีความเด็ดยังไงบ้างฮะอย่างเช่นเริ่มต้นที่ห่านพะโล้ก่อน
เนื้อห่านนี่เราก็จะคัดวัตถุดิบมานะคะ ว่าต้องเลี้ยงได้ถึงอายุประมาณ 4 เดือน
4 เดือน
ใช่ โดยประมาณ 3 เดือนครึ่งถึง
ครับ
4 เดือนเอง
ต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับของห่านคือ4 เดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ ประมาณโดยประมาณ
โอเค และอย่างจับฉ่าย
จับฉ่ายของเราก็เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเราไม่ได้ต้มแบบว่าจนเละมาก
ยังมี texture อยู่
ใช่ยังมี texture ของผักเนื้อผักให้เคี้ยวใช่
ใช่ อันนี้แบบเห็นได้ชัดเลยว่ากำลังดี
ค่ะ
ครับผม
ส่วนต้มจืดมะระของเราก็ไม่ให้ขมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราส่วนขาห่านน้ำแดงนี่ก็เป็นเมนูที่ว่าทุกคน
สำหรับนี้ ใช่
ถ้าคนเก่าแก่นี่จะชอบมากเพราะว่ามันจะได้กินเอ็นนะคะ
อ่า
ส่วนข้าวนะคะ ทางร้านก็จะเป็นแบบนึ่ง
นึ่ง
ใช่เป็นแบบนึ่งเป็นขันนะคะกินแล้วอร่อยหอม
อืม
ส่วนห่านนี่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มน้ำส้มหมัก
ครับ น้ำส้มหมักพี่หน่อยครับอย่างนี้ผมอยากจะให้พี่หน่อยลองฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแฟนๆ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกว่าถ้าเกิดอยากจะเดินทางมาชิมลิ้มลองห่านพะโล้ที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านฉั่วเจียบง้วนอยู่ถนนท่าดินแดง สังเกตง่ายๆก็จะอยู่ตรงข้ามซอย 15 นะคะท่าดินแดงซอย 15 แล้วก็ที่สาขาพุทธมณฑลสาย 4 ก็มีค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่หน่อยเดี๋ยวผมขอตัวลองชิมก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ มาครับเนื้อห่านพะโล้นะฮะ ไหนมาชิมหน่อยซิ น้ำจิ้มเปรี้ยวจี๊ดสะใจ ขอชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มบ้าง เนื้อห่านนุ่มจริงๆด้วยนะครับคือไม่เหนียวไปไม่นุ่มเกินไปคือปกติถ้าเกิดว่าเนื้อห่านเนี่ยทำออกมาไม่พิถีพิถันเนี่ยคือเนื้อมันจะเหนียวมากเคี้ยวยากมากมันจะไม่เหมือนเนื้อเป็ดนะครับส่วนตัวหนังนี่เหมือนเยลลี่เลยนะฮะต้องกินกับข้าวนึ่ง เข้ากันเข้ากัน ขอชิมมะระหน่อยนะครับ ตัวน้ำซุปนี่ได้กลิ่นมะระกำลังดีไม่ขมเลยอันนี้พูดจริง พี่หน่อยไม่ขมจริงด้วย ไม่ขมเลย โดนใจครับชามนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองจับฉ่ายหน่อย เห็ดใหญ่มากกำลังดีเลยครับแล้วก็ไม่ร่วนไม่เละเกินไปถ้าเกิดใครเคยกินจับฉ่ายจะรู้ว่ามันจะมี ความยำมันสูงแต่นี้คือ texture ยังอยู่ความเป็นผักยังอยู่เห็นรูปร่างอยู่กินได้ก็ยังสัมผัสได้แต่ว่ารสชาติความเป็นจับฉ่ายยังมีอยู่ อร่อยมากครับอันนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ไม่เค็มเลยดีกว่าผมคิดว่าเมนูของร้านนี้คือ มันดีตรงที่ รสชาติมันไม่สุดแล้วก็มีความดั้งเดิมมีความจีนอยู่ปกติแล้วนะถ้าเกิดจะกินห่านอะไรอย่างงี้นะต้องไปร้านภัตตาคารแต่ที่นี่มากินได้เลยที่ท่าดินแดงง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองเมนูเด็ดนี้ก่อนนะครับเมนูนี้ เมนูนี้เด็ดจริงๆอย่างที่ผมเคยลิ้มลองมาเลยคือความอร่อยนั้นยังคงเดิม90 ปีแล้วมายังไงก็มาอย่างนั้นนะฮะด้วยตัวน้ำซุปนะครับที่ยังมีหัวเชื้ออยู่ตั้งแต่90 ปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังคงเดิมนะฮะแล้วก็ตัวขาห่านอย่างที่บอกก็คือมันมีเขาเรียกว่าเอ็นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรในตัวขาของมันนะแต่ว่ามันมีความกรุบความนุ่มตัวหนังก็นุ่มตัวเอ็นก็กรุบอะไรเงี้ยฮะคือใครที่ชอบอาหารจีนแล้วมาชอบทานขาห่านพะโล้อย่างเงี้ยผมว่ามาที่นี่ต้องมากินครับผมฉั่วเจียบง้วนครับผม หมูหนานุ่มจริงแล้วก็ตัวเส้นก็นุ่มด้วยเป็นเส้นที่ไม่เหนียวเกินไปกำลังพอดีมากๆร้านท่าดินแดงโภชนาฮะเป็นร้านภัตตาคารจีนนะครับที่แอบซ่อนความอร่อยระดับ5ดาวเอาไว้ ใครที่สนใจอยากจะมากินกาแฟจิบอร่อยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาตามผมมาครับผม